นี่คือเรื่องราวของเจ้าแตงโม ผู้ที่เป็นนักสืบที่ไขคดีการตายมากกว่าหลายร้อยศพ ซึ่งเขาไม่ได้มีพลังวิเศษเหมือนเด็กคนหนึ่งนะที่ไปที่ไหนแล้วคนนั้นจะตายอ่ะ เขาไม่ได้มีพลังเหมือนเด็กคนนั้นนะ ซึ่งครั้งนี้เขาหนีต้องไปสำรวจคดีศพครั้งที่สิบเอ็ดละ โอเคไปเลย วู้ วิ ว้า โอโจมาแล้ว ไหนล่ะ เดี๋ยวรถกำลังจะมานะครับคุณนักสืบรอแป๊บนึงเลยกันแล้วก็โฆษณา นี่คือศพที่สิบเอ็ดของสัปดาห์นี้ดังนั้นเราดีจะจับเราดีจับห้าคนนี้ไปเพราะห้าคนนี้คือผู้อยู่ในเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งอาจซึ่งอาจจะไม่รวมตอนฆ่านะ เขาน่าจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามะเขือเทศไปที่ไหนหลังจากหลังจากนั้นก็หายไปเลย พวกคุณทั้งห้าคนเป็นผู้ต้องสงสัยดังนั้นเราจะจับคุณไว้ หาก หากใครที่หายไปแสดงว่าคนนั้นเขาโดนฆาตกรโรคจิตฆ่า เพราะว่าเราก็เพราะว่าเขารู้กันว่าฆาตกรนั้นจะฆ่าทุกคนแม้กระทั่งในคุก เอาจริงนะเรามันอาจจะเป็นคดีที่ยาวนานมาก ผู้ต้องหาคนแรก ไม่มีอะไรจะพูดครับไปเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับและโดนจับมาด้วยด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ อืออยู่ดีไปตกอยู่ดีตกเป็นผู้ต้องหา หมายเลขศูนย์สองคือผมคือผมรู้จักกับคุณมะเขือเทศอยู่นะ แต่หลังจากที่เขาหายไปสักประมาณสักสองสามวันผมก็ไม่ได้เห็นเขาอีกเลยอะ แต่ไงก็เถอะนะเราก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยดิ เออเห็นว่าเราจะบอกอะไรไปเขาก็จะบอกว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัย ผู้ที่สาม คือผมมักจะเห็นเขาไปกินข้าวร้านผมบ่อยๆนะแต่ติดปัญหาเดียวเลยนั่นคือเขามักจะเซ็นผม ทีนี้เขาจะเซ็นวันหนึ่งมาจ่ายวันหนึ่งแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นเขามาจ่ายค่าข้าวอีกเลย หลังจากที่ผมรู้ว่าเขาตายแล้วผมก็รู้สึกเสียใจมากเสียใจไม่ใช่เพราะอะไรนะค่าข้าวกูยังไม่ได้จ่าย ผู้ต้องหาหมายเลขสี่ อืม ก็ผมก็เป็นคนขับรถให้กับเขาเลยนะครับเขาดิมันจะมาขึ้นรถแท็กซี่ผมทุกวันแค่เขาดิก็หายไปสองสามวันเช่นกัน ซึ่งหลังจากที่ผมรู้ว่าเขาแตกหาแล้วผมดิ ก็ ก็รู้สึกก็ไม่ค่อยเสียใจอยู่นะ อืมอีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่ฆาตกรด้วยนะถ้าเกิดว่าผมเป็นฆาตกรจริงอะป่าน ป่านนี้ป่านนี้ผมไม่อยู่รอดถึงตอนนี้หรอก ต่อไปคนที่ให้แก้วมังกร อ้า อ้าดูนี่ก็ติดไม่ต้องเข้าสงสัย แค่มาซื้อกาแฟแค่แค่มาซื้อกาแฟหนึ่งวัน แค่มาซื้อกาแฟ แค่วันเดียวหลังจากนั้นสองสามวันต่อมาก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัย โฆษณากำลังจะมา ใคร ใครจะรู้ว่าการใช้เดี๋ยวแป๊บนึงใครจะรู้ว่าการใช้ชีวิตเป็นคนคุกมันจะยากขนาดนี้ดิต้องเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ ทั้งโดนใช้แรงงาน ก็ทนไปเถอะเพื่อนเราเป็นผู้ต้องสงสัยดี แกก็มองโลกในแต่แง่ดีแหละ ดูได้ดูได้ยินเหมือนอะไร อืมควันควันควัน ควัน เออ อืม เออหมอเจอเลยผมไม่ได้แก้มังกรตายใครเป็นคนทำนึ ผู้ต้องหาแก้มังกรได้ตายแล้ว ตอนนี้จะไม่มีใครวางใจกันแล้วเราห้ามอยู่ใกล้กันเด็ดขาด ในกรณีที่มันมีอันที่มันมีระเบิดควันออกมาเนี่ย โอเคในเมื่อผู้ต้องหาแก้วมังกรตายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะในเมื่อผู้จะในเมื่อผู้ต้องหาแก้วมังกรตายแล้วนั้นเราจะจับสี่คนที่มาทำแบบทดสอบ ซึ่งในตอนที่เขาตายเขาตายเพราะของแหลมแทงหลังจากนั้นหัวก็กระแทกพื้นดังนั้นเราทำให้รู้ว่าผู้ ทำให้รู้ว่าฆาตกรได้ใช้ของแหลมเป็น และใช้ได้ทุกทาง ซึ่งมันไม่ทิ้งรอยมือไว้ด้วย ดังนั้นเราจะจับสี่คนนี้ไปทำการ จ้วง จ้วงหุ่นจำลองกัน โอเคผมไม่คิดว่างานนี้จะเป็นงานช้าขนาดนั้น แค่จ้วง เออ อะ เอียเอียเอียอะอะอีอีอี อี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  มีดหลุดมือ รู้สึกว่ามีดเหมือนแทงมือตัวเอง ขอเข้าห้องพยาบาลแป๊บนึง โอเค ใช้มีดมันแค่ใช้ง่ายเองอือ อือนี่ไงแทงหัว นี่ไง แทงต่อ อืมมีดหลุดมือมีดหลุดมือไม่เป็นปัญหา เราก็หยิบอีกข้างหนึ่งมาถือมีดเอาไว้ หลังจากนั้นก็แทงแทงเอาแทงไม่เข้า skill การใช้มีดของเรายังไม่โหดเหรอ หรือว่าไง คุณฟักทอง อืมถือมีดผิดด้าน เราต้องปรับการถือมีดด้วย เดี๋ยวว่าหนึ่งมีดติด เอออย่าเพิ่งแขนหักตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงรักษาแขนให้หักก่อน ทำไมตัวละครมันชอบแขนหักกันจัง อืมอืมอืม อืมอืมมีดมีดอืมอ่ะ ฟื้นขึ้นมาใหม่อย่าเพิ่งตาย จริงๆแล้วนี่เป็นงานที่ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าตัวเองนี่จะใช้มีดได้ดีหรือว่าแย่ อีอีอี เหือมีดหลุด เหือ อ้ามีปากกา เดี๋ยวแป๊บนึง ลบปีกนางฟ้าออกก่อนเลยคือการผิดพลาด ทำไมมึงชอบไปปั่นคนอื่นจังเข้าไปกันต่อ ซึ่งการที่เขาใช้มีดแต่ละคนนี้ คิดว่าคนที่ใช้ห่วยสุดก็น่าจะเป็นคุณแตงกวาแล้วล่ะส่วนคนที่ใช้เก่งสุดก็น่าจะเป็นคุณแตงโม ฮะฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรอย่าบอกนะว่ามีคนตายเพิ่มอีกแต่ว่าฆาตกรไม่ใช่หนึ่งในนี้เตรียมรับมือได้เลยเพราะอาจจะมีคนตาย ไว้ไว้ดีเลยบีที่ กินที่ผิดเวลาด้วย โอเค นี่คือสองผู้ต้องหาที่หามาได้ เฮ้เฮ้ นี่ไงควันนี้ว่ามาอีกแล้วควันนี้สักคนหนึ่งต้องตายแน่นอน เอ้ย นี่มันอะไร แต่กว่า เดี๋ยวไปหนึ่งกับ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนอะไรจะทุบกัน ใช่ตุกก็ได้ยิน เมื่อไหร่ควันนี้มันจะหายไปสักทีเนี่ย เมื่อไหร่ควันมันจะหายนี่ คงอีกสักนิดละมั้งเดี๋ยวควันมันหายอีกนะ เฮ้ยตายสองศพ เดี๋ยวนึงนะ ตายสองศพเพิ่มเติมตายในท่าเดียวกันเลยคือขวานจามหัว โอเคแล้ว ฉันจะจงหาคนร้ายให้เจอให้ได้ อืม โปรดติดตามตอนต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น พัสดีนักสืบของเรานั้นจะทำไงต่อกับคดีที่คนตายในคุกกันสามคน และเขาถึงและเขาจะเอาใจช่วย และเขาและจะมีใครเอาใจช่วยเขาหาคนร้ายให้เจอไหม ดังนั้นก็โปรดติดตามใน อี พี ถัดไป อี พี หนึ่งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อ๋อแล้วก็ก่อนปิดท้ายคลิปทุกคลิปก็จะต้องมีนะครับผม จุดพลุให้มันมีแสงสีหน่อย ว้าว ปิดคลิป